โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ เรา มาอยู่กันใน BOT Battle of Titan นะครับ เป็นการทดสอบ ในเวอร์ชัน 3.0 นะครับ ซึ่ง ห่างจากเวอร์ชัน 2.10 ห่างกันมาประมาณ 3 เกือบ 4 ปี หรือว่า 4 ปี เลยก็ว่าได้นะครับ คราวนี้นะครับ อัปเดตมา ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะครับ ก็คือโรงเก็บหุ่นยนต์ใหม่นะครับ เวอร์ชัน 3.0 มีอะไรบ้างนะครับ เห็นกันชัดๆเลยว่าโรงเก็บหุ่นยนต์ใหม่นะครับ นี่ครับตามที่เห็นเลย แล้วก็ เพิ่มฟิลเตอร์สำหรับไททันอาวุธ แล้วก็การอัปเกรดต่างๆนะครับ ในโกดังในร้านค้าตามรุ่นประเภทอุปกรณ์ เพิ่มใน ไททันหรือว่าการอัปเกรดต่างๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีโหมดใหม่ก็คือ โหมด Domination นะครับ ปรับปรุงกราฟิกใหม่ นะครับ ไททันและอาวุธที่ถูกทำลายในสนามรบ จะไม่มีการหายไปนะครับ ก็คือ หุ่นที่ถูกทำลายหรือว่าพังไปแล้วก็จะ หลงเหลืออยู่ในสนามรบนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มตัว นะครับเชื่อมต่อเชื่อมโยงโปรไฟล์ของเรานะครับ เข้ากับบัญชี Google อันนี้ก็คือ รายละเอียดที่เขาบอกว่า มีในเวอร์ชันนี้นะครับ แต่ว่า ยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าโหมด Domination นั้นคืออยู่ตรงไหน เราไปที่ True Battle นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ สนามรบยังมี 2 สนามนะครับ ก็คืออาร์กติกกับ ทะเลทรายนะครับ โหมดดั้งเดิมก็คือ Team Deathmatch แล้วก็ Steel Convoy นะครับ โอเค กลับมาที่โรงเก็บหุ่นเหมือนเดิมนะครับ หลักๆนะครับ เรามาดูที่ Setting นี่นะครับ โปรไฟล์นะครับ ก็คือ ID ของเรานะครับ แล้วก็มีการล็อกอินผ่าน Facebook เมื่อก่อนนะคือจะล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็ นี่ครับ Google เห็นไหมครับ ล็อกอินผ่าน Google เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มีการ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับ ก็จะยังใช้ไม่ได้นะ ยังเป็น fail อยู่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่างๆกันเลยนะ ตอนนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ Control นี่ก็คือปรับอีกทีนึงนะ อันนี้ผมปรับไปแล้วนะ ก็ลองปรับดูนะครับ ส่วนเสียงก็ตามนี้นะครับ มีเสียง UI เข้ามาด้วยนะครับ UI ใหม่นะ นี่ครับกราฟิกที่เราต้องการนี่นะครับ frame rate นะครับ ปรับได้นะครับก็คือ 30 60 นะครับ แล้วแต่เครื่องนะ เครื่องใครเล่นแล้วกระตุกหรือไม่กระตุกยังไงนะ นี่คือผมปรับเป็น low นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น View นะครับ Shading นะครับ Shadow นะครับ Effect Texture แล้วก็ Post Processing นะครับ เป็น Low นะ มันจะแตกต่างกับ High ยังไงเรามาดู High Apply นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีความแตกต่าง เห็นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนมากนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวไททันของเรา นี่ครับ โอ้โห เสียงดังขึ้นมาเลยนะ เดี๋ยวเราเอาตัวเล็กก่อนนะ นี่โอ้โห มีนี่นะครับมีคนนะครับที่ทำการตรวจสอบนะครับ วิศวกรนะครับ นี่นะ นี่นะครับ เป็นไททันที่ตัวเล็กที่สุดนะ แล้วก็แล้วเรา add อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นไททันที่ใหญ่ที่สุดนะ นี่นะ เป็นแอตลาสนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่า เป็นเทียพิษดีกว่าเนาะนี่นะครับ เทียพิษนะ นี่ครับ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับว่าความใหญ่กับความเล็ก ที่เวลาอยู่ในโรงเก็บหุ่นเป็นแบบไหนครับ นี่นะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกต่อนะครับ นี่นะ เรามาดูกราฟิกที่เป็น low นะ Apply นะครับ นี่ครับ ความแตกต่างก็ทำให้เราเห็นแล้วนะ นี่นะครับ เงาหายไปนะครับ เงาจะไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่าความละเอียดของรายละเอียดของตัวไททันยังชัดเจนนะครับ แล้วก็แสงเงาก็อาจจะมีการตกกระทบเล็กน้อยนะ โอ้โห ตัวนี้อาวุธลอยอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ เงาไม่มีนะครับในการ ปรับกราฟิกเป็นแบบ low นะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกราฟิกแบบ medium นะครับ medium จะไปแบบไวๆหน่อยนะ นี่ครับเงามาแล้วเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่นะเงามาแล้วนะ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวผมรีมูฟตัวนี้ออกไปก่อนนะ เราจะได้ให้เห็นทั้ง Ravager นะ นี่นะครับฟึบนี่ Ravager นะแล้วก็ เราจะเป็น Atlas นะ นี่นะครับฟึบนี่นะ อันนี้ก็คือเต็มนะครับเต็มความจุการออกรบนะครับ เรามาดูกราฟิกนะครับ High นะ เครื่องใครปรับได้ยังไงแบบไหนก็ลองปรับดูนะครับ นี่นะ High กับ Medium แทบไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ นะในการเราดูแบบ ในโรงเก็บหุ่นนะมันแทบจะไม่มีอะไรที่ ทำให้เรามองเห็นว่ามัน แตกต่างอะไรยังไงแบบไหนนะ โอเคคราวนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่าง โลนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป อัลต้าเลยนะครับเรามาดูโลนะ ฟึบนี่ครับเงาหายนะ เรามาดูแอตลาสก่อนนี่ครับ นี่นะครับแอตลาสนะ ก็คือกราฟิก จะขึ้นอยู่กับ สมาร์ทโฟนของเราแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ ของใครที่มีกราฟิกแบบไหนมันก็จะแสดงผลตามกราฟิก นะครับพื้นฐานของแต่ละเครื่องนะนี่นะครับ มาดู Ravager นะ นี่นะครับ ตัวหุ่นยังดูรายละเอียดสวยงามเหมือนเดิมคราวนี้เรามาดูแบบ กราฟิกที่เป็นแบบ Ultra เลยนะ นี่โอ้โหนี่ครับ แสงเงามาเต็ม นี่ครับแสงเงาแสงสะท้อน ชัดเจนนะครับ นะเงามีเงาเข้มเงา ไม่เข้มนะ นี่ครับเงาสะท้อนนะ แสงสะท้อนนะต่างๆนานานี่คือครบนะครับ มาดูที่ Region Shore นะนี่นะครับ นี่นะครับแสงที่ตกกระทบนะครับเงานะครับรายละเอียด นะครับสีนะครับนี่ครับมีควันด้วยนะ นี่นะครับนี่ครับ เป็นไง กราฟิกปรับได้แล้วนะ นี่ครับดูไฟนะครับ ไฟ LED ของ Atlas ครับ ข้างบนนะครับ สีแดงนะครับ ดูเลเซอร์นะครับ นี่นะออกไฟด้านหลังนะ นี่ครับ มากันเต็มๆแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะโหมด การต่อสู้ก็จะมีตามที่เห็นนี่นะครับ นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู เราเลือกเป็น เข้ามาแลนก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวพาทดสอบนะครับดู แผนที่นะครับอันนี้มันบอกว่าเป็นโหมด Steel Convoy นะครับลงมานะฟึบ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกเลยกราฟิกผมเปลี่ยนเป็น Low นะ นี่นะครับถ้ากราฟิกเป็น Low นะครับ หิมะจะไม่ร่วงลงมานะ ไม่โปรยปลายไม่ร่วงลงมานะครับ ตรงนี้ก็มี เหมือน นะครับยานนะครับแล้วก็มี อาคารนะครับเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาบิน ดูรอบๆก่อนนะครับ นี้นะครับนี่ครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับในแมปนะ ในแผนที่อาร์กติกนะครับ จะพา บินดูเลย นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบ low นะครับกราฟิก low ก็ยังถือว่านี่ไงโอ้ Steel Convoy เราเจอแล้วนะ อยู่ตรงนี้นะครับแต่เรา จะยังไม่เอานะเดี๋ยวขึ้นไปก่อน อันนี้เป็นแบบเดิมๆนะจะบินช้าหน่อยนะครับ นี่นะ UI ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเห็นคู่ต่อสู้มันจะ ขึ้นเป้าเป็นวงกลมนะครับ ล้อมรอบนะ UI ใหม่นะครับ แล้วก็ไอ้ตรง ที่เราเล็งเป้าก็จะเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ นี่ครับ อาคารที่เขา ทำเพิ่มขึ้นมานะ นี่นะครับ นี่นะเป็น ลักษณะ หกเหลี่ยมนะ แล้วก็มี ยานที่ ตกลงมานะครับ นี่ครับ ภูเขาเหมือนเขาก็จะทำรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะ นี่ครับ ยานตรงนี้ก็มีเหมือนเศษตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมานะ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับ อันนี้คือ น่าจะครบแล้วนะ นี่นะครับ ที่สร้างเพิ่มนะครับ พาลงไปข้างล่างเลยฟืบ นี่ครับ พื้นผิวของเกาะนะครับ หรือว่าของ แผนที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดมันดูแบบ มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือกราฟิกแบบ low นะ ยังรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ นี่นะครับ ไอ้ตรงยานตรงนี้นะ ปึ๊บ เราจะลงปั๊บ นี่นะครับ อันนี้คือโหมด low นะ นี่นะครับ เรามาดู กราฟิกที่เป็น medium นะครับ ทั้งหมดเลยนะ ปึ๊บ นี่นะครับ หิมะยังไม่ตกนะครับ หิมะไม่ตกนะ แต่ว่านี่ครับ มี หิมะนะครับ ที่เป็นเหมือนลักษณะพอโดนยิงเดี๋ยว หิมะที่ปกคลุมตรงยานตรงนี้นะ เหมือนกับเกล็ดหิมะนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นผิวข้างล่างนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มีรอยเท้าแล้วนะครับ รอยเท้าก็มีนะ เงาก็มีนะครับ เงาแต่ว่าเงาจะดูเป็นหยักๆนะครับ เป็นไม่ได้มีแบบ แสงเบลอๆนะ จริงๆเงามันจะต้องมี เงาแสงตกกระทบอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงที่มันสร้างเพิ่มนะครับ ส่วนผิวน้ำนะครับก็เหมือนเดิมนะไม่ได้แตกต่างมากนะ นี่นะครับ ฝั่งนั้นปล่อยให้เขา จัดการกันไปก่อนนะ นี่เรายิงได้นะอ๋อ นี่นะ อ๋อนี่นะมี เกล็ดหิมะปกคลุมนะครับโอ้โหยิงเรา เดี๋ยวเรามาลองดูในโหมด กราฟิกที่เป็น Ultra เลยนะ ไม่รู้ว่าจะหลุดไหมนะถ้าหลุดก็เดี๋ยว พามาดูใหม่นะมาดูก่อนนะครับ ไม่หลุดนะ แต่หิมะไม่มา ที่จริงหิมะต้องโปรยปลายแล้วนะอ๋อโดนยิงโดนยิง นี่ครับเวลาเรายิงนะ นี่ นี่นะครับ ตอนที่ทดสอบตอนนั้นกราฟิก Ultra นี่หิมะร่วงมาเลยนะ อันนี้ไม่ร่วงมานะ ครับกราฟิกไม่ร่วงนะ เอฟเฟกต์
Turret rotation drives damaged.
นี่นะครับ ตัวนี้มันร้ายตัวนี้มันร้าย เรียบร้อย นี่นะครับพื้นผิวนะ คือรายละเอียดจะ สวยงามเลยนะครับดูครับนี่คือ Ultra หน้าเงาก็จะดูคมขึ้นนะ ครับมีแสงตกกระทบอะไรแบบเนี้ยนะครับ นี่นะไอหุ่นที่เขาบอกว่าเวลาเรายิงมันพังแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับมันจะไม่หายไปไหนนะ เดี๋ยวเราไปดู Steel Convoy เราก่อน ไม่มีใครมาเอาเลยนะมันมัวแต่ยิงกันนะครับ นี่นะ ตัว เทียพิษนะครับ ตัวพิษที่เป็น เวอร์ชันดาวอังคารนะตัวนี้ เรามาไป เขาบอกว่า นี่นะครับ800 เมตร เรามาดูว่ามันจะเดินตามเราไหม โอ้เดินตามแล้ว โอ้ไอ้นี่มาแล้ว
Warning. Turret rotation drives offline.
มา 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 มา
Warning.
มา
Systems critical catastrophic failure imminent.
มา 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 เรียบร้อยนะฮะ ที่จริงอัลต้าจะต้องมีหิมะนะ อันนี้น่าจะมีข้อผิดพลาดนะครับ น่าจะมีข้อผิดพลาดนะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกทีนะครับ ในตอนที่เกมจบไปแล้วนะ เดี๋ยวพามาดูอีกที เพราะว่าตอนที่ผมลองมันมีหิมะนะ หิมะมันจะร่วงลงมานะครับ เรียบร้อย นี่ถลาย นี่หุ่นเราเมื่อกี้ที่พังนะ นี่นะ นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ <laughs> นี่นะ เก็บซากนะ เก็บซากไป นี่นะ แบบนี้นะ โห น้ำมันโอเค ไป ยังเดินช้านะครับเทียพิษ คือถ้าสู้กันแล้วเดินช้าแบบนี้คือไม่น่ารอดนะ นี่ครับดูภูเขานะครับ เขาเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาให้แบบเห็นแบบชัดเจนมากเลยนะครับ เราไปต่อนะ เอาให้จบนะครับยังเหลืออยู่นะ น่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะจบแล้วนะ 10 วินาที อันนี้ผมเลือกเป็นโหมด Domination นะ แต่ว่ามัน นี่นะครับ มันยังมีปัญหาอยู่นะ นี่นะครับ เรามาดู Setting ต่อนะ นี่ Ultra นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ออกไปนะ Leave Match นะครับ โอเค นี่นะ ผมเลือกเป็นDomination อยู่นะ เห็นไหมครับ มันยัง ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไปต่อนะ ที่ Arctic เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดู กราฟิกก็คือเป็น Ultra อยู่นะ มันจะต้องมีหิมะร่วงนะ นี่ครับ มันต้องหิมะร่วงแบบนี้ นี่นะ มาดูที่ Atlas จะมาลงตรงนี้เลย นี่นะครับ ก็คือถ้ากราฟิก Ultra มันจะต้อง มีหิมะนะครับ นี่นะ หิมะแล้วก็เงาแล้วก็มีรอยเท้านะ นี่นะ แบบนี้นะ นี่นะ มันต้องมีหิมะแบบนี้นะครับ พอดีเราปรับ กราฟิกระหว่างทางนะ มันเลยทำให้ดู มีปัญหาเรื่อง พวกเอฟเฟกต์ นะครับ พวก แสงสีเสียงนะ texture นู่นนี่นั่นอาจจะ มาไม่ครบนะ นี่นะ ตอนนี้คือ Ultra แล้วนะ มาดูกราฟิกนะ นี่ครับ Ultra หมดแล้วนะครับ frame rate 60 นะ นี่นะครับ ตัวไททันของเราก็จะ แสงเงามาครบนะครับ นี่นะ นี่นะ เดี๋ยว เราไปลอง สู้กับเขาดูนะฮะ โอเค mission update นะ ยังเป็น Steel Convoy เหมือนเดิมนะ อยู่ตรงนั้น ไปดูกัน นี่นะ มันจะมี รายละเอียดที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นรูป ไม่ใช่เป็นรูป เป็นพื้นผิวของหิมะแล้วก็ภูเขานะ เห็นไหมมันจะดูเป็นเหมือนภูเขา หิน แล้วก็หิมะที่ดูแบบเหมือนจริงมากขึ้นนะ สมจริงมากขึ้นนั่นเองนะ นี่นะ เดี๋ยวเราลองไปฝั่งนี้ดู นะ เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างบนนะ นี่นะ มันจะมี นี่นะ ขึ้น น่าจะขึ้นไม่ไหวนะ แอตลาสของเรา แล้วเราลองดูนะครับเห็นไหม UI ใหม่มันจะเป็นแบบนี้นะ เรียบร้อย นะ เวลาเรายิงโดนมันก็จะ ขึ้นนะครับ ขึ้น damage ตัวหนังสือที่เป็นแบบลักษณะเด้งๆขึ้นมาหน่อยนะ เด้ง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  โอ้โดนลุมนะ ถ้ามาแบบนี้
Turret rotation drives damaged.
เละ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  โอ้หลุดหมดแล้วนะ สู้นะเรานะ
Warning.
สู้นะ สู้นะ
Turret rotation drives offline.
สู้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 หลบหลบหลบก่อน โอ้โห เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราออกไปเลยนะ นี่นะ โอเค คราวนี้เรา นี่นะครับ เกมนะ เป็น Domination นะ Deathmatch แล้วก็ Steel Convoy แล้วก็ Domination เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเลทรายนะ แล้วก็ โอเค กราฟิกเราใช้เป็น Ultra เหมือนเดิมไปเลยครับ To Battle